สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ กับการเฉลยข้อสอบ A-Level นะครับ วิชาเคมีปี หกหก นะครับ ข้อที่ สิบแปด ห่างหายไปนานอีกแล้วฮะ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าเป็นสารประกอบอินทรีย์นะครับจำนวนหนึ่งโมลก็บอกว่ามันทำปฏิกิริยากับ เผาไหม้ได้คาร์บอนไดออกไซด์เท่านี้ได้น้ำเท่านี้นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเอาสารอินทรีย์ตัวนี้มาหนึ่งโมลนะ เอาไปทำปฏิกิริยากับโบรมีนในที่มืดนะครับ แล้วก็บอกปริมาณที่พอดีกับโบรมีนมา แล้วก็ถามว่าข้อใดเป็นสูตรโครงสร้างที่เป็นไปได้ของสารประกอบอินทรีย์นี้นะครับ ข้อนี้ก็แนะนำนะครับให้หาสูตร โมเลกุลนะครับจากปฏิกิริยาตรงนี้ก่อนนะครับ ก็เขาบอกเราว่า เป็นไฮโดรคาร์บอนใช่ไหมอ่ะก็ไม่รู้นะฮะว่า มีสูตรเป็นอะไรตอนนี้แต่จากข้อมูลรู้ว่าให้เป็น ซี เอ็กซ์ เอช วาย เอาไปทำปฏิกิริยากับ ออกซิเจนนะครับ แล้วเขาบอกว่าเกิดการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์เนี่ย ได้คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แล้วก็น้ำสัดส่วนเนี่ยเอาไฮโดรคาร์บอนมาหนึ่งโมล อ่ะแสดงว่า อ่ะเป็นหนึ่ง เกิดคาร์บอนไดออกไซด์หกโมลนะครับ แล้วก็น้ำอีกสี่โมลคือพูดง่ายๆอ่ะแสดงว่า เขาบอก สูตรของไฮโดรคาร์บอนมานะครับ เพราะว่าคาร์บอนซ้ายขวาต้องเท่ากัน ถ้ามีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่หกโมลนะครับไฮโดรคาร์บอนหนึ่งโมลนั่นหมายความว่า x ของเราต้องเท่ากับ ใช้หลักการดุลสมการนั่นแหละฮะอ่าเป็นหกครับ ในขณะที่ไฮโดรเจนนะครับก็คือ y นะฮะไฮโดรเจนต้องกลายไปเป็นไฮโดรเจนที่อยู่ในน้ำหมดเลยเนาะ ถ้าตัวนี้หนึ่งโมลนะครับจะมีน้ำเกิดขึ้นอยู่สี่โมลซึ่งมีไฮโดรเจนอยู่ทั้งหมดสี่คูณสองก็เป็นแปดนะครับแสดงว่า สารประกอบไฮโดรคาร์บอนตัวนี้ ก็จะมีสูตรเป็น ซี หก เอช แปด นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นไฮโดรคาร์บอนที่ไม่อิ่มตัวนะครับ เพราะว่าถ้าอิ่มตัวสุดๆนะครับ อิ่มสุดๆ มันต้องอยู่ในรูปของ pattern ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสองนะครับ ซึ่ง n เท่ากับหก ก็อยู่ในรูปของ ซี หก เอช สิบสี่ นั่นเองนะครับ แสดงว่าไฮโดรคาร์บอนตัวนี้นะครับ มีไฮโดรเจนหายไปจากอิ่มตัวสุดๆหกตัว แต่จากข้อมูลนะครับพบว่าทำปฏิกิริยากับโบรมีนนะฮะ ทีนี้โบรมีนในธรรมชาตินะฮะต้องอยู่ในรูปห้อยสอง ทำปฏิกิริยากับโบรมีนได้สองโมล แสดงว่าเติมโบรมีนได้แค่สี่ตัวนั่นเองนะครับดังนั้นพูดง่ายๆนะครับสรุปเลยนะฮะว่า ซี หก เอช แปด ตรงนี้นะครับจะต้องมีโครงสร้างที่ทำให้ H หายไป หก แต่เติมได้สี่ครับ แต่เติมได้สี่ จริงๆนะครับตรงนี้นะฮะ ตัด choice ได้ค่อนข้างเยอะเลยฮะเพราะว่า จะเห็นว่ามันหายไปหกใช่ไหมแต่เติมได้สี่แสดงว่าไอ้ที่เติมเข้าไปจะเติมเข้าไปได้เฉพาะตรงที่เป็นพันธะคู่หรือพันธะสาม ไฮโดรเจนที่หายจากโครงสร้างที่เป็นโซ่ปิดเนี่ยมันไม่สามารถเติมเข้าไปได้ จะเห็นว่า มันเติมได้แค่สี่ฮะ แต่มันหายไปหกแสดงว่าตรงนี้เนี่ย ในโครงสร้างอ่ะต้องมีหนึ่งวงแน่ๆฮะ อืมต้องมีหนึ่งวงในนั้นแน่แน่แน่นอน ต้องเป็นโซ่ปิดแน่นอนนะครับ ต้องมีโครงสร้างที่เป็นโซ่ปิดในนั้น จากข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็จะตัด choice ข้อสองได้ ตัด choice ข้อสามได้ ก็จะเหลือข้อหนึ่งข้อสี่กับข้อห้า ส่วนข้อห้านี่ก็ตัดทิ้งไปนะครับ เพราะไม่สามารถทำปฏิกิริยากับโบรมีนในที่มืดได้ ในที่สว่างก็ทำไม่ได้นะฮะ จะทำได้ต้องมีตัวเร่งปฏิกิริยา เพราะตัวนี้คือเบนซีนนะฮะ เบนซีน ไม่เป็นพวกอะโรมาติกนะครับ ไม่ฟอกทั้งที่มืดและที่สว่าง แต่จะฟอกก็ต่อเมื่อมีตัวเร่งที่เหมาะสมนะฮะ โอเค ทีนี้เราก็มาเช็คครับ เหลือข้อหนึ่งกับข้อห้า แนะนำก็นับไฮโดรเจนที่หายไปก็ได้ หรือนับคาร์บอนก็ได้ครับ ถ้านับคาร์บอนก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ในขณะที่ข้อห้ามีคาร์บอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ เจ็ด นั่นเอง C มันเกินฮะ อันนี้มัน ซี เจ็ด ครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ หนึ่ง ได้เลยครับผม